สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่ในบ้าน อยู่ในบ้านของเพื่อนคนไทยนะคะหนึ่งคน <laughs> มันก็ต้องเป็นคนไทยใช่ไหม ก็คือวันนี้เนี่ยเพื่อนๆเขาจัดงาน เลี้ยงส่งน้องคนนึงกับสามีเขาจะย้ายไปอยู่เมืองไทยนะคะโบพาดูแล้วกันนะ การแรกเราไปดูอาหารกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนอะนี่นะคะ อาหารที่โบพาดูได้เนี่ยเพราะโบอิ่มแล้ว อันนี้เป็น น้ำพริกอ่องนะคะ จะบอกว่าบดมาช้าเริ่มตอน5 โมงบดมา6 โมงเย็นขนมหม้อแกงนะคะ แล้วก็มี อะไรบ้างไม่รู้ อันนี้ใครเดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหม้อแกง
ชื่ออะไรหม้อแกงอ่ะเดี๋ยวให้คนนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรก่อน
ลินดา
ชื่อลินอันเดี๋ยวให้ลินดาพาดูอาหารนะคะอ่ะ
ทำหม้อแกงมา
อ๋อนี่ของลินดา
นะคะ request มาหลายคนก็เลยสนองความต้องการของลูกค้า
แล้วต่อไป ค่ะงั้นให้ลินดาแนะนำอาหารว่าเรามีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นผัดไก่ ผัดไก่โคราชของน้องน้อยสันนิษฐานเอานะคะ จากหลักฐานที่เห็น
อ่า
อันนี้เป็นหมูแดดเดียวของ
หมูแดดเดียวของน้องโบนี่อะไรคะอาหารเยอะมาก
น้องโบ อันนี้ น่าจะเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นของน้องออนนะคะ
ไส้กรอกวุ้นเส้น
ยังไม่ได้ชิมเหมือนกันสันนิษฐานเอา
<laughs> กินไม่ไหวแล้ว
อันนี้น่าจะเป็น ไข่พะโล้
ฮัลโหลเห็นมันมีไข่ทั้งสองหม้อเลยอ่ะ
ไข่พะโล้มีสองอย่างนะคะ น่าจะเป็น
โอเค
ไม่ทับไทยนะ
แล้วนี่อะไรคะ
อันนี้ผัดวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
นี่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว อันนี้เป็นอะไรอินเดียคล้ายๆขนมปังของอินเดีย
ไม่รู้เรียกว่าอะไรค่ะ
chicken wing
ค่ะไปของหวานนิดนึงค่ะของหวานข้าวเหนียวทุเรียนก็
นี่ข้าวเหนียวทุเรียน by น้องมิกนะคะ
จะหมด อันนี้ทุเรียนก็จะหมดแล้วนะคะ
อันนี้ผลไม้รวม
ผลไม้รวม
แล้วก็
นี่วุ้น
อันนี้เป็นเค้กวุ้นผลไม้ของป้าโอ้ทนะคะอันนี้เมนูล่าสุด
โอนะคะโอเค
แล้วก็สำหรับอันนี้พิเศษเลยที่จากพี่อ๋อย
อ่ะ อ๋อเขามีไอ้นั่นใช่ไหมไอ้แกงไตปลา
กินกับ แกงไม่ใช่แกงไตปลาแกงส้มแกงเหลืองใต้อ่ะ
ไม่ใช่แกงไตปลาแกงส้ม
อร่อยมาก
ลินดาพาไปดูหน่อยเดี๋ยวเราจะคุยกับลินดา
มันไม่เหลือซากแล้วโอ๊ตอยู่นู่น
ตรงนู้นเอาเหรอยังมีซากอยู่ <laughs> ลินดาบอกไม่เหลือซาก
อร่อย นี่ มันอร่อยไงแบบมาถึงก็
ม
นี่นะคะนี่นี่นี่
ีซาก
โอ้โอ้โอ้
นี่ นี่อันนี้
อ๋อ
โถถังโถถัง
นี่แม่ครัวนี่
ยังมีซาก
โถ
นี่นะ
อยู่ค่ะ
อร่อย
โถถัง
ขอดูหน้าแม่ครัว
มากมาแบบกินอันนี้แบบ
นี่นะคะ
เหลือซากอยู่นิดหน่อยลูกเหลือนิด
พี่อ๋อยดูกล้องหน่อย นี่นี่นะคะเจ้าของ <laughs> โอเค
อร่อยมากอันนี้นี่นะคะ original เลยข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแล้วเขามีส้มตำ
นะคะ
โอ้เนี่ยอะไรลูก
นะคะ อันนี้อะไรโอ้ยต้มข่าไก่
โอ้ต้มข่าไก่เดี๋ยวต้องชิมหน่อยละ
อาหารเขาเยอะมาก
ใครนะ
ของคุณลักษณาลาลักกี้
เลยอ่ะ โห
ลักกี้กับทอมลักกี้กับทอม
โอเคงั้นเดี๋ยวสองสาวฟังกันนะคะวันนี้เรามากันเพื่อส่งเพื่อนเราใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวสลับกันนะให้ผู้อาวุโสกันละกันพูดอะไรถึงเขานิดนึง
ก็อยากให้น้องมิกกับบิวนะคะ ไปอยู่ปักใต้แล้วไปอยู่แล้วขอให้เขาชอบแล้วก็มีความสุข ไปอยู่แล้วก็อย่าเที่ยวมีปัญหาอะไรให้อยู่ให้ราบรื่น
เขาจะไปมีปัญหา อย่าไปมีปัญหากับคนอื่น
ไม่ใช่ปัญหานี่หมายถึงว่า เดี๋ยวเปลี่ยนใจไม่ชอบไม่ได้นะ ต้องอยู่แล้วชอบ
ต้องอยู่แล้วชอบ
ถึงว่าอย่าไปก่อการร้าย
ไม่ ไม่
ลินดานิดนึงค่ะ ลินดาว่าไง
ลินดา
นี่เราก็มาเลี้ยงส่งน้องมิกกับบิวนะคะ ก็ขอให้ทั้งคู่นะคะ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองไทยอย่างมีความสุข แล้วก็อาจจะทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
ได้ขอบคุณนะคะ
จะไปเยี่ยมนะคะ
ค่ะจ้าเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนคนต่อไปเดี๋ยวเราไปหา
ถามสองหนึ่ง
อ่ะงั้นวันนี้ให้ลินดาเป็นพิธีกรช่วยนะคะลินดา go let's go okay excuse me.
Excuse me.
Oh, hey.
Hello.
Okay. I just want you to say something to both of them that they're gonna move back to Thailand.
Oh, okay.
Okay.
All right.
Okay.
That's hard because I wish I was in their place.
I will.
Introduce yourself.
Yeah.
What's your name?
Hi, I'm Steve, and I'm a friend of
Who are you?
I'm Steve Rubel. I'm Linda's husband.
What are you? Yeah.
I'm Linda Nolick's husband.
<laughs> Okay.
Patadapon Nolick.
Okay. Okay.
And we're friends of Bill and Mick, and we are so excited for them.
You Okay.
I'm so envious of them. I want to go there myself. So we wish them all the best. Have a blast. Stay in touch, and we'll see you later on.
Thank you. And what about you?
There's no way that I can beat that. I'm Jesse. I'm Sherry's husband.
Okay.
Here she comes now. And she's a lot better at this than I am. No, we're friends with Bill and Mick. And yeah, we wish them the same. We wish them a lot of success in Thailand.
Okay.
We hope that they do stay in touch because we want to see how things go.
Okay, that's great.
Other than that, I mean, we wish them well.
Okay. Thank you.
You're welcome.
Okay. ตอนนี้เขากำลังยุ่งๆอยู่เดี๋ยวเราไปหาคนอื่นที่ไม่ยุ่งดีกว่าค่ะ โอเค อ๋อเขาจะจุดเค้กงั้นเราจุดเค้กก่อนละกัน น้องแพมน้องแพมคำกับพี่มากับพี่แป๊บนึงก่อนอันนี้เจ้าของบ้านนะคะ เป็นแม่งานนะคะ น้องแมมพี่อยากให้น้องแมมพูดอะไรถึงสองคนที่เขาจะย้ายไปนิดนึงค่ะ
ก็คิดถึงสิคะ บิวกับมิก อยู่ดีๆก็ไปแล้ว แบบว่าใจหายค่ะ
นะ
แต่ว่าฟ้าอิจฉา จะไปอยู่เมืองไทย โอ้ยกินอาหารไทย ทะเล ตื่นเช้ามาเจอทะเล เย็นเจอทะเลพระอาทิตย์ตกดิน
หน้าตาอิจฉาออกนอกหน้ามากเลย
จากนั้นก็คิดถึงแหละหวังว่าคงได้เจอกันอีก
ได้ค่ะ
กลับมาเนาะ
นะโอเค ขอบคุณค่ะไปกันเดี๋ยวเราไปตัดเค้กกันดีกว่า
A conga line.
ไปทางไหนคะเอาเลย
Job right now, Nick. Keeping the candles lit.
ไปซ้ายไปขวาไม่ได้ไปทางไหน
นี่เนาะห้องนี้กว้างกว่าเนี่ย
เอาทางไหนคะเขาไปทางนู้นไปทางนู้น
There's like a Thai fire drill.
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
Happy birthday to
วันเกิดใครด้วยเหรอเนี่ยโพสไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไปหามุมก่อนนะคะ กล้องเข้าไม่ได้ Excuse me. Excuse me. Oh my gosh.
Sing it in Thai. Sing it in Thai.
Feliz cumpleaños, man.
ภาษาไทยเขาไม่มีเพลงหรอ
We don't have birthday นะ
สุขสันต์วันเกิด today สุขสันต์วันเกิด Where's our child?
Where is our child?
Where's our child?
Oh, I saw him drive off in your car.
Everybody here.
He said he was going to pick up some beer.
มีค่ะ
They go so fast, don't they?
พูดถึงน้องมิกกับแฟนหน่อยที่เขาจะย้ายไปแล้วอย่าร้องไห้สิ
พี่ไม่ทันพูดนี่กล้องรันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ กล้องรันแล้วค่ะพี่ต้องพูดแล้วค่ะ
นี่คิดถึงนะรู้สึกใจหายแต่ก็รู้สึกดีอ่ะที่เขาจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ new chapter ก็หวังแต่ว่าเขาจะเจอแต่อะไรที่ดีๆประสบความสำเร็จกับทุกอย่างที่เขาทำ
ค่ะขอบคุณค่ะ Don't close my eyes อ๋อพี่อ๋อยพูดไปแล้วนะพูดแล้วน้องน้องมานี่ย้ายนะ
โอเคโอเคค่ะเสียดายแล้วก็คิดถึงเพิ่งเจอกันเองยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนานเลยคิดถึงนะน้องเมกและเบล
โอเค ขอบคุณค่ะคนนี้คนนี้ สวัสดีค่ะ สาวสาวสวยคนนี้เรายังไม่เคยเจอกันนะในการอ่านแล้วโอเค แนะนำตัวเองก่อนนิดนึงนะคะโอชื่อโอ๊ตนะค่ะอยากให้พูดถึงสองคนที่เขาจะย้ายไปเนี่ยที่เราจัดงานให้เขา
อ๋อมิก and บิลขอให้มีความสุขมากๆนะคะก็มิกน่ารักเนาะแล้วก็ขอทำให้ขอถ้าคิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาทำธุรกิจก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในธุรกิจ
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
โชคดีโชคดี
โชคดีโชคดี มีใครอีก อ๋อ คู่นี้คู่นี้คู่นี้
Good to know when you're a sucker.
Okay, excuse me. I would like to interrupt a little bit.
Oh, go ahead, yeah.
Okay. <laughs> Okay. We do the farewell party for our friend, and we want you guys to talk, to say something to them, not to me, to them.
Is this it's on video recording?
Yes, right. You live.
Live on camera.
Yeah, you are
3, 2, 1, go.
celebrity right now. Okay.
All right. Well, Mick and William, we wish you the best of luck in Thailand, and you can be sure that we'll stop by the next time we're in Thailand, and you have to show us the local beach, okay?
Wow, I want to go too.
And also, make sure you learn Thai. Now, no more English. You have to speak Thai. Bye.
Bye. Bye. Thank you. <laughs> Thank you. Thank you. Okay, you can continue talk. <laughs> Then move back to Thailand.
I'm
Wish them.
jealous because I want to go too.
Oh, how soon?
I'll be there in 15 years.
15 years, okay.
Tell William to keep the beer cold for me.
Good.
Okay.
You want to say something?
I just really want to go with them, but then it's not right now.
Not right now.
See you soon.
Okay, thank you. คือคู่ที่จะย้ายไป No, I just want you to say something to us. Right?
Oh, okay.
Because you're gonna leave us, right? So I want
We move back.
You say something to everybody.
Thanks for the party. We will be back next year. We're leaving this year, May 30th, May 30th, out of Philadelphia Airport, and we will be in touch with everybody on Facebook and video chat.
Okay. Mick?
I was gonna say, we will be right back, probably in next year.
Okay. Thank you.
Thank you everybody for coming to the party.
เห็นกันแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขเพื่อนๆ มีความสุขทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ